ครับมันจะยืนกับพี่น้องนี่แหละ ใครนะครับที่ทื่อจอบทื่อเทียมทื่อและเป็นบุคคลสำคัญที่พัฒนาประเทศชาติ ทีนี้โทษโทษที่เราเหลือเข้าไปนั้นผมอยู่บันเดียวกับชวนเรียกไว้กับจริงไงปาแต่ไม่ คำว่าเราเจอชู้สถาบันนี่นะครับเราต้องเอาผู้สูงอายุขึ้นไปเจอชู้เขาก็คือไม่มีนั่นเลยครับ ทีนี้พอผมไปคุยกับผู้เล็กคุณตั้มว่าเรือดำน้ำมาท่าน ถ้ารัฐบาลจนนะผมถามหน่อยดิยุคทักษิณทำไมไปซื้อเครื่องบินมาตั้งสิบเพราะฉะนั้นเตือนจะต้องช่วยกันผลักดันให้ผู้สูงอายุได้เดือนละห้าพัน ซึ่งแกตามไปแล้วการเลยทหารพันทึกที่เป็นหน่วยของชาติผมพ่อไอ้ที่คน แต่ผมทำไม่ใช่ได้ผมนะครับผมประยุทธ์นี่ได้จึงก็ตั้งปีลือ เพราะผมเป็นข้าวตื้อว่าเป็นข้าดัดการบำนาญ ซึ่งครูการก็เราไม่รู้ไปกู้ไปของบำนาญที่กรุงเทพองค์การทหารบันทึกพิการนี่เลยครับตัวนี้ผมกู้มาได้ครอบละเดี๋ยวผมจะนำรายชื่อของเธอในกลุ่มกล่าวให้เลย นะครับผมคุยกับม่อมยิ่งมาเดี๋ยวที่รอง แต่ทำเลียนแบบไม่ได้เชื่อนี่มีกี่รถผมแต่นั้นตัวเบิ้ลนะถึงเจอไม่ได้นี่ก็มาที่บ้านพี่จินมาถึงไหนท่านประยุทธ์ว่าพวกว่ากับผมนะครับทวีทำข้าวเหมือนกัน แล้วไปที่ปัตตานี มาตะตูนตะตูนก็ท่าจอดรถซึ่งที่ประชาชนเพราะมัน สร้างด้วยหื่นป่าที่ก็พี่น้องชาวบ้านไม่รอนี่นะครับเป็นโครงการที่ทำกันแต่ตรงการประจำเป็นผมก็ไปจับเป็นสมาคมแล้วผมก็ได้เป็นนายกสมาคมกันอันนี้เป็นรู้ไหมช่องปัญหาช่อช่อที่คนห้าร้อยคน ห้าร้อยคนจนน้องช่องปัญหาไปคูณแล้วได้แต่ไร ได้แต่ไรพี่ช่องปัญหาคูณห้าร้อยเท่ากับหนึ่งล้านช่องแท่งห้าพันบาทวันเรานี่กินข้าวไปเลยครับกินนะครับอาหารปักรวดรัวรัวกินได้ เราเป็นลูกหมอร่วมในราชการที่เก้านะครับเพราะฉะนั้นในบ้วนมันกำลังคลื่นหัวคลื่นควายเลยก็ไม่เอา จริงๆมันน่าอับอายเดี๋ยวไม่นะประบาทให้ ผู้สูงอายุเป็นที่รอยมันโกงไปแต่เลยครับข้าวพันหกร้อยบาทโกงเร็วนะครับเรียนอ้วนหน้าปากมาตกตาถ้าใจผมทำไมถึงใจไปใจเบอร์เจ็ดทำไมโกงผู้เร็ว มันก็โกงอยู่ตรงนั้นในหลาผู้มันนั่นแหละโกงไม่ใช่เตือนโกงจะเลยนะ ก็เตือนนี่บริสุทธิ์ ทีนี้โทษรอบมันถึงจำครับไม่ใช่มันไม่แข็งแรกลืมดื่มที่จะดูมันมันบอกว่ามันจะยกเลิก ทหารก่อน ทหารเป็นใครครับทหารเป็นรัวของชาติพอผู้ประมามานึกถึงทหาร พอมาไม่ทึกตรงกลางมาทหารปักมั่งไม่ได้มันต้องไปด่าทหารเลยยกเลิกทหารกูตั้งมาตั้งผู้กองการประเทศไทยเคยไปเจอยิงจนไปได้ไปเจอยิงวันวันแบกที่พี่เดียวกัน เราไม่อยู่ยาวเคยเมียผู้ใหญ่บ้างนะลืมเดี๋ยวพวกเล็กไป ไม่นะนะครับเบอร์ขำนี่ไม่ได้กับเรื่องเห็นไหม นะครับตัวนี้ก็กินช่องเมื่อเร็วตัวเดียวพูดเดินตามไป อย่าล่าเราเกิดแก่เจ็บตายก็ธรรมดานี่ครับเราไม่ใจ
เพราะว่า ถ้างบลงมา คนจะเป็นกรรมการนะคะจะดูแลงบตัวนี้ไฟหรือว่าไฟไหม้บ้านมาเนี่ย อ่าคุณก็มาแจ้งประธานเลยประธานตำบลเลยแต่อยู่ในหมู่บ้านก่อนได้เลยของซึ่งติดอยู่ส่วนกลางนะคะ ก็ทำงานได้ รายงานตามลำดับเพื่อให้ไอ้ไอ้ทราบเรื่องไว้เรื่องได้
ษัตริย์เราก็ลงทะเบียนตรงนี้แล้วก็ มีสิ่งดีๆตาม
สถาบันก็เรารู้กับประเทศไทย ยิงปักกันยึดเหนียวแน่นแก้งแก้งแกงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลงข้าวเนี่ยตัวเดียวจึงทำลายกลุ่ม พอทำลายกลุ่มแค่เดียวพอก็ทำข้าวเสร็จเดี๋ยวก็จะต้องไปทำที่ห้าสองนะเดี๋ยวผมจะไทยของเราตอนนี้กำลังโดนถล่มโดยพายุหนึ่งหนึ่งสองโดยพรรคไหนท่านก็คิดเอาเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องทั่วประเทศเหนือกลางอีสานใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ที่ตำบลน้ำน้อยวันพรุ่งนี้ที่จังหวัดปัตตานีและก็จังหวัดยะลาจังหวัดสตูลจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงเราจะแถลงข่าวทุกวันเพื่อให้ ผู้ใหญ่เบื้องบนที่เราลงคะแนนให้ไปนั้นถ้าใครล้มล้างสถาบันแม้แต่จะคิดนิดเดียวและท่านจะได้รู้ว่าเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองสีรวงผึ้งซึ่งเป็นเสื้อสีประจำพระองค์ท่านว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยก็ขอเตือนนะครับอย่าได้มาแตะสถาบันพระมหากษัตริย์อย่าแบ่งแยกดินแดนอย่ายกเลิกทหารทหารก็มีความสุขยามสงครามเขาก็มีความทุกข์เพราะฉะนั้นอย่าเอาความทุกข์มาเป็นความสุขของท่าน ผมในนามที่เป็นประธานคณะประชาชนคนรักในหลวงผมจะเดินรณรงค์ทั่วประเทศถ้าท่านแตะสถาบันนิดเดียวเจอกันแน่ขอบคุณมากครับ อย่าแตะสถาบันพระมหากษัตริย์แตะสถาบันนิดเดียว ท่านจะได้รู้ว่าที่อยู่ของท่านอยู่ที่ไหน ขออย่างนี้นะครับขอนิดเดียวเท่านั้นอย่างอื่นผมไม่สนอย่าแตะสถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องทั่วประเทศนะครับเราจะ ท่านก็จะได้รู้ผมจะไม่พูดและท่านก็อย่าทำขอร้องว่าอย่าทำและขอให้เลิกคิดแม้แต่คิดก็อย่าคิดนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านทั่วประเทศไทยครับ ทีนี้ผมขออนุญาตนิดหนึ่งขออนุญาตเรียนชี้แจงนิดหนึ่งนะครับที่เราจัดงานเฉลิมฉลองพระองค์ท่านที่จังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบแปดนั้นเราทำโครงการขอไปที่สวเราไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นอย่างใดเป็นเป็นอย่างยิ่งเราคิดว่าสวเป็นที่พึ่งของประชาชน และเป็นที่ปรึกษาของประชาชนเพราะยุคนี้ไม่มีสสเราไม่รู้จะไปขอใครเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราขอท่านจะให้ไม่ให้ สุดแล้วแต่ที่ท่านจะเมตตา